รู้ไหมคะว่าสื่อสังคมออนไลน์อย่าง Facebook Instagram หรือว่า TikTok ไม่ได้มีเอาไว้แค่เล่นสนุกๆอย่างเดียวนะคะ แต่กลายเป็นเครื่องมือทำธุรกิจได้แล้ว เอ่อแล้วสื่อสังคมออนไลน์คืออะไรคะ ก็คือแพลตฟอร์มที่เราใช้พูดคุย แชร์เรื่องราว หรือแม้แต่ไลฟ์ขายของ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok Twitter หรือ YouTube ทั้งหมดนี้ล้วนคือสื่อสังคมออนไลน์ที่เราใช้อยู่ทุกวัน อืม แล้วมันเกี่ยวกับธุรกิจยังไงล่ะ ยุคนี้ธุรกิจไม่อยู่บนโซเชียลเท่ากับหายไปจากสายตาลูกค้าเลยค่ะ ร้านค้า คาเฟ่ หรือแม้แต่ธุรกิจเล็กๆ ก็ใช้ Facebook หรือ TikTok โพสต์สินค้า สร้างแบรนด์ ไลฟ์ขายของ หรือแม้แต่ลงโฆษณาเพื่อให้ลูกค้าเห็นง่ายขึ้น แล้วข้อดีของการใช้สื่อสังคมกับธุรกิจมีอะไรดีบ้าง ตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ เช่นร้านขายเสื้อผ้าเล็กๆ ที่ใช้ TikTok รีวิวสินค้า พอมีคนเห็นเยอะยอดขายก็พุ่ง เพราะใครๆก็แชร์กัน หรือคาเฟ่ที่ถ่ายรูปมุมสวยๆ ลง ไอ จี พอมีคนเห็นก็อยากไปตามรอย นี่แหละค่ะ คือพลังของโซเชียลมีเดียในโลกธุรกิจดิจิทัล